สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio กันอีกเช่นเคยกับโคนันเดอะซีรีส์ปีที่เจ็ดตอนที่ สามร้อยสามสิบ ถึง สามร้อยสามสิบเอ็ด ที่มาพร้อมกับคดีของกองถ่ายละครสืบสวนและโมริโคโกโร่ได้พบกับเพื่อนเก่าโดยเข้าบังเอิญก่อนจะเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นทำให้โมริต้องเลือกระหว่างเปิดเผยความจริงหรือเก็บความจริงไว้ตลอดกาลคำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาด้านในใครที่อยากชมตัวเต็มก็ไปหารับชมกันได้ก่อนแต่ถ้าใครที่ชอบฟังสปอยของช่องเราก็เป็นกำลังใจให้เราง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆที่เราจะนำมาให้ชมในอนาคตถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่โมริที่กำลังเปิดบทพูดละครคดีทางทีวีซึ่งก็ได้พูดอย่าง perfect จนทุกคนต่างพอใจกับการแสดงของโมริและที่โมริได้มาช่วยพูดเปิดรายการก็เพราะดาราคนก่อนเกิดเป็นหวัดจนมาถ่ายไม่ไหวขณะนั้นก็ได้มีคนมาคุยกับโมริที่บอกว่าคดีในวันนี้ตัวละครจะมีคุณนายที่เป็นแม่ม่ายกับลูกสาวที่หน้าด้านและยางอายพ่อบ้านแก่ๆงำเหงือกสามีของลูกสาวที่ถูกฆ่าตายและก็ตัวเขาเองแสดงเป็นนักสืบเขาชื่อคาซามิโยชิกิเมื่อพูดจบดาราที่ชื่อนามิฮาระคาซึมิและแสดงเป็นลูกสาวก็ไม่สบอารมณ์ที่ถูกหาว่าไม่มียางอายส่วนคนที่แสดงเป็นพ่อบ้านเขาชื่อนาโกโมะอากิระก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขายังไม่แก่งำเหงือกสักหน่อยคุณคาซึมิจึงพูดกับคุณอากิระไปว่าการแสดงของคุณอากิระมันหงำเหงือกมากๆถึงเมื่อก่อนจะเป็นนักแสดงชื่อดังแต่ตอนนี้ก็ตกกระป๋องก่อนที่ลูกชายของคุณอากิระที่ชื่อโนบุฮาระซึ่งเขาแสดงเป็นผู้ตายก็ได้เข้ามาห้ามทั้งคู่ไว้ไม่ให้ทะเลาะกันตัดมาที่ผู้กำกับก็กระวนกระวายเพราะคุณอูโจยังไม่มาสักทีเธอคือดาราแม่พระอันดับหนึ่งซึ่งรันและโมริที่ได้ยินชื่อก็ต่างดีใจที่จะได้พบกับดาราในตำนานตัวเป็นๆก่อนจะบอกว่าคุณอูโจเองนี่แหละเป็นคนเสนอชื่อโมริให้มาพูดเปิดรายการแทนดาราคนเก่าที่ไม่สบายคุณคาซามิจึงพูดขึ้นมาว่าเขาเองนั้นไม่อยากยุ่งกับคุณป้าที่ชอบมาสายตลอดขณะนั้นคุณอูโจก็ได้มาพอดีจึงตอบกับคุณคาซามิไปว่าเธอเองก็ไม่อยากยุ่งกับไอดอลตกกระป๋องที่ชื่อเสียงเหม็นโฉอย่างคุณคาซึมิเช่นกันก่อนโมริจะเข้ามาทักทายคุณอูโจและได้ขอบคุณที่เสนอชื่อของโมริมาในรายการวันนี้ซึ่งคุณอูโจก็ได้บอกว่าเธอและโมริไม่ได้เจอกันเป็นครั้งแรกซะหน่อยและได้เฉลยว่าคุณอูโจก็คือเพื่อนของโมริในสมัยตั้งแต่เรียนอนุบาลจนถึงม.ต้นที่ตอนนี้คุณอูโจได้เปลี่ยนชื่อและสวยขึ้นมากๆจนโมริจำแทบไม่ได้โมริที่สงสัยว่าทำไมคุณอูโจยังโสดทั้งๆที่สวยขนาดนี้คุณอูโจจึงได้พูดติดตลกไปว่าเพราะเธอแอบชอบโมริอยู่ จึงยังไม่ได้แต่งงานทำเอาโมริถึงกับเขินคุณอูโจนั้นรู้จักโมริและเอริเป็นอย่างดีเพราะเรียนมาด้วยกันตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.ต้นแต่เธอก็แปลกใจว่าทำไมอัจฉริยะหญิงอันดับหนึ่งของโรงเรียนกับเด็กจอมทะลึ่งอันดับหนึ่งถึงได้มาคบกันจนถึงขั้นแต่งงานได้เอริในตอนนั้นเป็นเด็กที่สุขุมเยือกเย็นมากๆแต่พอมาเจอกับโมริก็มักจะทะเลาะกันทุกครั้งจนเพื่อนในห้องต่างแซวว่าเป็นสามีภรรยาที่ทะเลาะกันอีกแล้วตัดมาที่เริ่มถ่ายคดีฆาตกรรมศพผู้ตายนั้นถูกตีด้วยไม้กอล์ฟจนเสียชีวิตและล้มอยู่หน้าเตาผิงโดยมีผ้าคลุมโต๊ะสีเทาคลุมร่างอยู่คุณคาซึมิที่แสดงเป็นนักสืบก็ได้เริ่มแสดงละครและเล่าเหตุการณ์ต่างๆว่าเก้าอี้นั้นมีเสื้อโค้ทของผู้ตายวางอยู่สิ่งที่ตกข้างศพก็คืออาวุธสังหารอาวุธสังหารที่ตกข้างศพก็คือไม้กอล์ฟที่มีถุงใส่หัวสีขาวแต่คุณคาซึมิก็เล่นนอกบทเพื่อหักหน้าโมริโดยจะบอกให้โมริมาคลี่คลายคดีแทนก่อนคุณคาซึมิจะถามโมริว่าทำไมคนร้ายถึงต้องคลุมศพด้วยผ้าปูโต๊ะสีเทาโมริที่ยังมึนก็ตอบไปว่าคนร้ายคงรักผู้ตายมากๆจึงไม่อยากทิ้งศพให้อุจาตาคุณคาซึมิจึงเน้นไปอีกว่าที่เก้าอี้ก็มีเสื้อโค้ทวางอยู่ทำไมถึงต้องเอาผ้าปูโต๊ะไปคลุมด้วยโมริจึงได้ให้เหตุผลว่าผ้าปูโต๊ะสีเทามันให้ความรู้สึกอบอุ่นมากกว่าสีดำของเสื้อโค้ททำเอาโคนันถึงกับเหวอกับคำตอบของโมริแถมโมริยังถูกคุณคาซึมิดูถูกว่าโมรินั้นไม่ได้ความเหมือนกับคุณอูโจ และไม่มีน้ำยาโคนันที่ทนฟังไม่ไหวจึงยิงยาสลบใส่โมริเพื่อเฉลยคดีฆาตกรรมคนร้ายนั้นไม่ได้ตั้งใจอยากเอาผ้าปูโต๊ะไปคลุมศพแต่เพราะใช้เสื้อโค้ทสีดำไม่ได้ต่างหากเพราะสีดำคือสีที่คนร้ายชอบบางทีคนร้ายอาจคิดว่าถ้าใช้สีดำที่เป็นสีที่ตัวเองชอบในที่เกิดเหตุอาจทำให้ถูกสงสัยถุงไม้กอล์ฟสีดำตรงเตาผิงไม้กอล์ฟนั้นมันหุ้มด้วยสีดำที่มันโผล่มามากกว่าไม้กอล์ฟอื่นเป็นหลักฐานว่าคนร้ายนั้นตั้งใจจะใช้ไม้กอล์ฟสีดำเป็นอาวุธแต่เกิดเปลี่ยนใจกระทันหันทำให้ไม้กอล์ฟหุ้มสีดำอยู่สูงกว่าไม้กอล์ฟอื่นคนร้ายจึงได้ใช้ไม้กอล์ฟหุ้มด้วยสีขาวตีหัวผู้ตายแทนอีกทั้งของทุกอย่างในห้องนี้ก็เป็นสีดำเกือบหมดที่น่าจะเป็นรสนิยมของเจ้าของบ้านหลังนี้คนร้ายก็คือคนที่แต่งตัวด้วยสีดำทั้งชุดคุณอูโจนั่นเองที่รับบทเป็นคุณนายเจ้าของบ้านเมื่อโคนันอธิบายคดีจบก็ได้ปลุกโมริด้วยการเหยียบเท้าโมริที่ตื่นขึ้นมาก็ยืนงงว่าทำไมทุกคนต่างพูดชมโมริว่ามีฝีมือมากขนาดไหนที่สมคำล่ำลือของโคโกโร่นิทาคุณคาซึมิที่ไม่พอใจที่ถูกหักหน้าซะเองจึงได้เตะคุณโนบุฮารุเพื่อระบายคุณฮามินาระที่แสดงเป็นลูกสาวก็ได้เข้ามาช่วยคุณโนบุฮารุเพราะทั้งคู่คบกันอยู่คุณคาซึมิจึงได้พูดดูถูกคุณโนบุฮารุว่าเป็นลูกแง่ติดพ่อทำเอาคุณอากิระที่เป็นพ่อถึงกับของขึ้นที่มาทำลูกชายของเขา แต่คุณคาซึมิก็พูดขู่เรื่องความลับที่คุณอากิระชอบไปหากิ๊กที่มีอายุรุ่นลูกแทบทุกคืนและคุณคาซึมิก็พอรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครเมื่อพูดจบคุณคาซึมิก็เดินออกไปจากกองถ่ายเพื่อจะไปนอนเล่นคุณโอโจจึงเล่าให้โมริฟังว่าคุณคาซึมิเป็นทายาทของบริษัทหนังสือพิมพ์และเป็นสปอนเซอร์ของรายการนี้ในตอนแรกคุณอูโจก็ปฏิเสธบทแต่ทางต้นสังกัดก็บอกว่าให้คุณอูโจไปทำเพราะเรตติ้งรายการนี้มันดีทำให้คุณอูโจต้องจำใจทำทางด้านผู้กำกับที่ไม่มีทางเลือกเพราะคุณคาซึมิหัวเสียไปแล้วจึงต้องพักกองถ่ายสามสิบนาทีเพื่อให้ทุกคนไปปรับอารมณ์กันและค่อยมาถ่ายกันต่อตัดมาที่คุณอูโจได้พาโมริไปชมคฤหาสน์ที่ทางกองถ่ายเช่ามาเพื่อถ่ายละครก่อนเล่าความหลังว่าโมริและเอลิคือทะเลาะกันเรื่องไข่ดาวว่ากินกับอะไรถึงจะอร่อยเอลิบอกว่าให้กินกับซอสส่วนโมริบอกว่าต้องกินกับโชยุทำให้ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆแต่พอถึงเวลาทานข้าวทั้งคู่ก็มีระดับวิธีการทานเหมือนกันจนเพื่อนทั้งชั้นหัวเราะทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอีกขณะนั้นทางทีมงานก็ได้เปิดประตูออกมาพอดีคุณอูโจที่ตกใจอะไรบางอย่างก่อนจะชวนทุกคนออกไปข้างนอกเพื่อชมหิมะระหว่างที่ชมหิมะอยู่นั้นโคนันก็สังเกตเห็นว่าคุณอูโจไม่อยู่ที่นี่ก่อนจะมีเสียงร้องของคุณอูโจดังขึ้นโมริและโคนันจึงรีบวิ่งตามเสียงของคุณอูโจไปที่เมื่อมาถึงก็พบศพของคุณคาซึมินอนจมกองเลือดอยู่โมริที่เห็นศพของคุณคาซึมิก็ได้ให้รันโทรแจ้งตำรวจคุณคาซึมินั้นเป็นพวกชอบสร้างศัตรูไว้เยอะคุณนามิฮาระจึงคิดว่าคนที่พบศพคนแรกอาจเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดทำเอาคุณอูโจที่ได้ฟังถึงกับร้องไห้ออกมาตัดมาที่ตำรวจที่มาถึงตำรวจที่มาในคดีครั้งนี้ก็คือหมวดโยโกมิโซะผู้ตายถูกแทงที่คอขณะนอนอยู่บนโซฟาสันนิษฐานเวลาการเสียชีวิตคือหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีแต่โคนันก็คิดว่าช่วงเวลาการตายของผู้ตายนั้นน่าจะสั้นกว่านี้เพราะระหว่างที่คุณอูโจพาพวกโมริชมสถานที่นั้นก็ได้แวะมาที่ห้องผู้ตายตอนนั้นผู้ตายก็ยังมีชีวิตอยู่เวลานั้นคือเวลาสองทุ่มพอดีที่โมริดูนาฬิกาหมวดโยโกมิโซะที่ได้ฟังจึงต้องหาหลักฐานที่อยู่ของทุกคนในช่วงเวลาสองทุ่มจนไปถึงสองทุ่มยี่สิบนาทีมันเป็นช่วงเวลาที่กองถ่ายพักกองซึ่งทีมงานส่วนใหญ่ก็อยู่กันเป็นกลุ่มทำให้มีหลักฐานที่อยู่ชัดเจนส่วนคนที่ไม่มีหลักฐานที่อยู่ก็คือคุณอูโจลูริผู้พบศพกับคนที่อยู่ในห้องส่วนตัวของตัวเองอย่างคุณนามิฮาระคุณอากิระและคุณโนบุฮารุสี่คนเท่านั้นหมวดโยโกมิโซะจึงให้คุณอูโจเล่าเหตุการณ์พบศพให้ฟังคุณอูโจได้เล่าว่าในตอนพักกองถ่ายคุณอูโจได้พาพวกโมริมาเดินชมคฤหาสน์ต่อมาคุณอูโจก็เห็นว่ามีหิมะตกเลยชวนทีมงานออกไปดูหิมะคุณอูโจที่อยากให้ผู้ตายมาดูด้วยกันจึงได้มาตามผู้ตายในห้องแต่พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นผู้ตายนอนจมกองเลือดอยู่คุณอูโจที่นึกว่าผู้ตายล้อเล่นก็เลยจับตัวผู้ตายพลิกขึ้นมาก่อนจะรู้ว่าผู้ตายเสียชีวิตจริงๆจึงได้ร้องกรีดจากนั้นทุกคนที่ได้ยินเสียงก็มาหาคุณอูโจ หมวดโยโกมิโซะที่ได้ฟังอย่างนั้นจึงต้องการค้นตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนเพราะตอนนี้ตำรวจก็ยังหาอาวุธสังหารไม่เจอทั้งทางที่ค้นจนทั่วคฤหาสน์แล้วอาวุธนั่นน่าจะเป็นของมีคมที่มีความยาวมากกว่าสิบเซนติเมตรและใช้ปาดคอคุณคาซามิจนเสียชีวิตแต่หลังจากค้นร่างกายของผู้ต้องสงสัยทั้งสี่คนก็ไม่มีของที่จะใช้เป็นอาวุธได้เลยและจากการค้นคฤหาสน์จนทั่วสิ่งที่น่าจะเป็นอาวุธก็คือมีดในห้องครัวกับมีดคัตเตอร์ในกล่องอุปกรณ์เครื่องมือของทีมงานแต่ของมีคมพวกนั้นก็ไม่มีปฏิกิริยากับสารลูมินอลที่ใช้ในการตรวจคราบเลือดส่วนในตัวของผู้ตายก็มีแค่บุหรี่ไฟแช็กกับกระเป๋าตังค์เท่านั้นและข้าวของที่น่าจะเป็นของคนร้ายที่เจอในคฤหาสน์ใกล้ๆห้องของผู้ตายก็มีถุงมือกอล์ฟกับเสื้อโค้ทเท่านั้นแต่มันก็ยังไม่มีอาวุธสังหารอยู่ดีแถมถุงมือกับเสื้อโค้ทก็เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากที่ใครก็สามารถหยิบไปใช้ได้ตัดมาที่โมริที่กำลังสูบบุหรี่แต่ไฟแช็กก็จุดไม่ติดคุณอูโจที่เห็นก็ได้แซวโมริที่เห็นโมริสูบบุหรี่คุณอูโจนั้นเธอเป็นคนไม่สูบบุหรี่เพราะคุณพ่อของเธอเกลียดบุหรี่มากๆซึ่งคุณโนบุฮารุที่ได้ยินก็ได้บอกว่าคุณอูโจก็เหมือนกับตัวเองเพราะคุณแม่ก็เป็นคนเกลียดบุหรี่มากๆขนาดคุณพ่อที่เคยเป็นสิงอมควันยังถูกสั่งให้เลิกบุหรี่เลยคุณโนบุฮาระที่เห็นว่าคุณโนบุฮารุคุยกับคุณอูโจเกิดหึงขึ้นมาจึงได้พูดแขวะคุณอูโจ ทำให้โคนันเข้าใจความสัมพันธ์ว่าคุณนามิฮาระเป็นแฟนกับคุณโนบุฮารุส่วนกิ๊กของคุณอากิระที่เป็นสาวรุ่นลูกและไปหาทุกคืนน่าจะเป็นคุณอูโจขณะที่คุณอูโจคุยกับโมริอย่างสนิทสนมอยู่นั้นคุณอากิระก็ได้ขอเวลาโมริสักครู่เพื่อไปคุยสองต่อสองคุณอากิระนั้นได้ถามโมริว่าทำไมถึงพูดแบบสนิทสนมโมริจึงบอกเหตุผลไปว่าเขาเองเป็นเพื่อนสนิทกับคุณอูโจมาตั้งแต่เด็กจึงมีท่าทางสนิทสนมกันซึ่งคุณอากิระที่ฟังก็พูดขู่โมริว่าอย่าทำอะไรไม่เข้าท่าต่อให้เป็นยอดนักสืบเขาก็จะไม่ไว้หน้าเป็นอันขาดตัดมาที่โคนันที่ได้มาหาหลักฐานในเครื่องมืออุปกรณ์กองถ่ายเพื่อหาว่ามีของสิ่งอื่นนอกจากคัตเตอร์ที่ใช้เป็นอาวุธได้ไหมก่อนที่จะมีทีมงานกองถ่ายคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า marking ตรงนี้มันแปลกๆที่มันไม่น่าจะมาติดอยู่ตรงนี้การเอาเทปกาวมากำหนดจุดที่ใช้ยืนในตอนแสดงโคนันที่สังเกตเห็นจุด marking ก็พบว่ามันนูนแปลกๆโคนันจึงได้แกะ marking ออกมาดูก็พบสำลีที่อยู่ใต้ marking ทำให้โคนันเข้าใจว่าอาวุธสังหารคืออะไรและทำไมถึงไม่มีใครหามันเจอโคนันจึงไปห้องที่ตำรวจพบเสื้อโค้ทกับถุงมือซึ่งห้องนี้มันอยู่เยื้องกับห้องของคุณคาซามิที่ถูกฆ่าในตอนนี้โคนันถึงจะรู้ว่าอาวุธสังหารคืออะไรแต่ก็ไม่รู้ว่าใครคือคนร้ายซึ่งโคนันก็ยังคาใจว่าทำไมคุณอูโจพอเห็นหิมะตรงหน้าต่างก็รีบพาทุกคนไปดูหิมะด้านนอกขณะนั้นโคนันก็เห็นโมริกำลังเดินมาพอดีโมริที่เห็นโคนันเช่นกันที่มาป้วนเปี้ยนในที่เกิดเหตุจึงคิดจะสั่งสอนแต่โคนันก็หนีหายไปแล้วแต่การที่โคนันหนีครั้งนี้ก็ทำให้โคนันเข้าใจทุกอย่างทางโมริที่มาดูห้องเกิดเหตุเพื่อเอาไฟแช็กของผู้ตายมาจุดบุหรี่แต่มันก็จุดไม่ติดเช่นกันโคนันที่เห็นเหตุการณ์จึงจะยิงยาสลบใส่โมริแต่เข็มยาสลบนั่นก็ไม่ออกมา เพราะโคนันยิงโมริไปตอนที่ถ่ายละครแล้วโคนันจึงคิดจะใบ้คำตอบให้แก่โมริแต่โมริก็ไม่สนใจเพราะโมริรู้อยู่แล้วว่าใครคือคนร้ายจึงเดินไปหาคุณอูโจเพื่อต้องการคุยกันสองต่อสองโคนันที่รู้ว่าคุณอูโจไม่ใช่คนร้ายจึงพยายามจะทำให้โมริสลบและไขคดีแทนแต่โมริก็ดันล็อกประตูในห้องซะงั้นทำให้โคนันไม่สามารถช่วยโมริในการไขคดีได้โคนันที่อยากรู้สถานการณ์ด้านในจึงได้เอาเครื่องดักฟังสอดไว้ที่ใต้ประตูทางด้านโมริได้คุยกับคุณอูโจเพื่อขอให้ไปมอบตัวกับตำรวจแต่คนที่จะให้ไปมอบตัวนั้นไม่ใช่คุณอูโจแต่เป็นคนที่คุณอูโจกำลังปกป้องอยู่หรือก็คือคุณอากิระคุณอูโจนั้นเห็นคุณอากิระเข้าในตอนทีมงานเปิดประตูซึ่งกระจกตรงประตูก็สะท้อนภาพคุณอากิระที่กำลังย่องออกมาจากห้องที่พบถุงมือและเสื้อโค้ทของคนร้ายคุณอากิระนั้นหลังจากสังหารคุณคาซึมิก็คงเอาเสื้อโค้ทและถุงมือไปไว้ในห้องนั้นโดยที่คุณอูโจเห็นเข้าพอดีจากกระจกของประตูที่ทีมงานเปิดออกมาคุณอูโจที่เห็นจึงได้แกล้งชวนทีมงานไปดูหิมะเพื่อให้ทุกคนออกไปจากตรงนั้นโมรินั้นได้สังเกตเห็นกระจกสะท้อนเงาของโคนันในตอนที่มาป้วนเปี้ยนในที่เกิดเหตุเข้าพอดีคุณอูโจที่ยังไม่ยอมรับก็ได้พูดถึงอาวุธสังหารที่ยังหาไม่เจอแต่โมริก็ได้บอกว่าอาวุธสังหารนั่นที่มีความยาวมากกว่าสิบเซนตอนนี้ได้กลายเป็นแผ่นเหล็กที่มีความยาวไม่ถึงสองเซนเท่านั้นมันคือใบมีดคัตเตอร์หลังจากคนร้ายปาดคอผู้ตายเสร็จก็ได้หักใบมีดคัตเตอร์เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเอาซ่อนไว้ในไฟแช็กของผู้ตายทำเอาคนนั้นที่แอบฟังอยู่ด้านนอกก็ถึงกับชื่นชมโมริว่าสุดยอดมากๆที่คำสันนิษฐานโมริตรงกับโคนันทั้งหมดคุณอูโจที่ได้ฟังก็ได้บอกว่าถึงจะมีใบมีดคัตเตอร์อยู่จริงๆแต่ก็ถือว่ายังหาอาวุธสังหารไม่เจออยู่ดีเพราะถ้าไม่ใส่ด้ามจับของใบมีดคัตเตอร์คงแทงผู้ตายให้ลึกถึงสิบเซนติเมตรไม่ได้และด้ามจับนั่นก็ต้องมีเลือดเปื้อนอยู่ถ้าอย่างนั้นทางโมริหรือตำรวจก็ต้องหาด้ามจับที่ใส่ใบมีดคัตเตอร์ให้เจอซะก่อนโคนันที่ได้ฟังอยู่ด้านนอกก็เชียร์ให้โมริเกทับคุณอูโจไปด้วยคำสันนิษฐานของด้ามมีดแต่โมริก็ดันลืมคิดเรื่องนี้ไปซะสนิทโคนันที่หาวิธีบอกใบ้ให้โมริด้วยความโชคดีรันก็ได้เดินมาพอดีโคนันจึงได้แกล้งคุยเสียงดังกับรันเรื่องเทปกาวโมริที่ได้ยินก็ได้เข้าใจว่าคนร้ายใช้เทปกาวพันตรงด้ามมีดคัตเตอร์ทำให้เลือดไม่ติดหลังจากลงมือเสร็จก็ได้เอาด้ามมีดคัตเตอร์ไปวางในกล่องอุปกรณ์เหมือนเดิมส่วนเทปกาวก็ได้เช็ดเลือดออกและแปะบนพื้นห้องถ่ายละครทำให้สังเกตได้ยากเพราะทางตำรวจจะคิดว่าเป็น marking ที่ใช้ถ่ายละครคุณอูโจที่ยังไม่ยอมจำนนต่อหลักฐานก็ได้บอกว่าตัวเธอเองนั้นก็สามารถเป็นคนร้ายได้เช่นกันโคนันที่ได้ยินอย่างนั้นจึงได้แกล้งคุยกับรันอีกครั้งจึงตะโกนไว้ว่าไม่เคยใช้ จะไปรู้ได้ยังไงทำให้โมริเข้าใจก่อนบอกคุณอูโจว่าคุณอูโจนั้นไม่มีทางเป็นคนร้ายได้และถามคุณอูโจว่าเธอสามารถซ่อนใบมีดคัตเตอร์ไว้ตรงไหนของไฟแช็กคุณอูโจที่ตอบว่าซ่อนในฝางไฟแช็กโมริจึงเปิดไฟแช็กให้คุณอูโจดูก็กลับพบว่าที่ฝางไฟแช็กนั้นมันไม่มีใบมีดคัตเตอร์อยู่เลยโมริจึงได้เฉลยความจริงว่าใบมีดคัตเตอร์นั้นอยู่ในสำลีตรงที่ซับน้ำมันของไฟแช็กส่วนสำลีของไฟแช็กก็อยู่ตรง marking ที่โคนันไปเจอนั่นเองโมริที่สูบบุหรี่เป็นประจำพอเห็นว่าไฟแช็กจุดไม่ติดก็รู้ทันทีว่าสำลีข้างในถูกดึงออกไปแต่คนที่เกลียดบุหรี่และไม่เคยใช้ไฟแช็กอย่างคุณอูโจเธอไม่มีทางคิดแผนที่จะเอาใบมีดคัตเตอร์ไปซ่อนในไฟแช็กได้คนที่คิดวิธีนี้ได้จนคุณอูโจอยากปกป้องจะต้องเป็นคนสูบบุหรี่อย่างคุณอากิระที่อดีตเป็นสิงห์อมควันมาก่อนเหตุผลที่ปกป้องคุณอากิระก็เพราะคุณอากิระเป็นพ่อแท้ๆของคุณอูโจทำเอาโคนันที่ฟังถึงกับอึ้งเพราะโคนันคิดมาตลอดว่าคุณอูโจกับคุณอากิระเป็นกิ๊กกันหลักฐานที่มัดตัวคุณอากิระก็คือสำลีกับเทปกาวที่น่าจะมีรอยนิ้วมือของคุณอากิระโมริจึงอยากให้คุณอูโจไปเกลี้ยกล่อมคุณอากิระไปสารภาพกับตำรวจก่อนที่ตำรวจจะเจอหลักฐานเข้าคุณอูโจที่ฟังอย่างนั้นจึงเล่าทุกอย่างให้โมริฟังว่าในอดีตคุณพ่อกับคุณแม่ได้แยกทางกันโดยคุณแม่ไม่รู้ตัวเลยว่าท้องคุณแม่จึงไปคบหากับแฟนคนใหม่ที่เป็นพ่อคุณอูโจในปัจจุบันจนเวลาผ่านมาสิบปีคุณอูโจที่เป็นนักแสดงชื่อดังก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณอากิระคุณอากิระที่เห็นคุณอูโจครั้งแรกก็ได้ชมว่าเธอนั้นเหมือนกับแม่ของเธอในสมัยก่อนคุณอูโจจึงไปเค้นถามความจริงจากคุณแม่จนได้รู้ว่าเธอคือลูกสาวของคุณอากิระคุณอากิระและคุณอูโจจึงได้แอบมาพบกันบ่อยๆในฐานะพ่อลูกคุณอากิระนั้นรู้สึกผิดที่ไม่เคยดูแลคุณอูโจเลยคุณอูโจที่สงสารคุณพ่อจึงได้แอบพบกันบ่อยๆในฐานะพ่อลูกเหตุผลที่คุณอากิระฆ่าคุณคาซึมิก็เพื่อปกป้องลูกสาวเพราะถ้าหากเรื่องที่คุณอูโจเป็นลูกของคุณอากิระถูกเผยแพร่ออกไปครอบครัวคุณอูโจคงอยู่ไม่เป็นสุขคุณอูโจจึงได้ขอร้องกับโมริให้ช่วยเธอสักครั้งและเก็บคดีนี้ไว้เป็นความลับแต่โมริก็ปฏิเสธเพราะไม่อยากให้เพื่อนอย่างคุณอูโจต้องแบกรับความผิดนี้ไปตลอดชีวิตทำให้คุณอูโจที่ได้ฟังก็คิดจะไปบอกให้คุณพ่อมอบตัวส่วนเหตุผลที่โมริรู้ว่าคุณอากิระเป็นคุณพ่อของคุณอูโจก็ตอนที่คุณอากิระพูดขู่ว่าไม่อยากให้โมริไปยุ่งกับคุณอูโจความรู้สึกนั้นมันไม่ใช่ท่าทางของคนที่หวงคู่ขาของตนเองแต่เป็นท่าทางที่คุณพ่อหวงลูกสาวมันเหมือนกับตอนที่โมริไปเจอกับคุณพ่อของเอริครั้งแรกคุณคุโจจึงบอกว่าเธอไม่เคยสู้เอริได้เลยก่อนจะเฉลยว่าได้ตอนสมัยม.ต้นที่คุณอูโจตั้งใจเรียนและใส่แว่นตาก็เพื่ออยากให้โมริสนใจคุณอูโจนั้นคิดว่าโมริอาจจะชอบเด็กเรียนเก่งก็ได้หลังจากนั้นสามสิบนาทีคุณอูโจที่เกลี้ยกล่อมคุณพ่อให้มารับสารภาพกับตำรวจว่าเป็นคุณฆ่าคาสมิซึ่งคุณอากิระก็ยอมมอบตัวโดยให้เหตุผลและเหตุจูงใจว่าคุณคาสมิมาทำร้ายลูกชายอย่างคุณโนบุฮารุและที่ต้องบอกเหตุผลไปแบบนั้นก็เพื่อปกป้องคุณอูโจ ไม่ให้ความลับถูกเปิดเผย ตัดมาที่รันและเอลิที่มาช้อปปิ้งกัน เอลินั้นจะให้รันเลือกถุงมือสีดำและสีเทา ซึ่งรันก็เลือกสีดำ เอลิจึงพูดขึ้นมาว่าสีเทานั้นมันดูเหมาะกว่า เพราะสีเทามันดูอบอุ่นทำให้รันนึกถึงคำพูดของโมริเกี่ยวกับผ้าปูโต๊ะสีเทาที่มันดูอบอุ่นเช่นกัน และก็จบโคนันปีที่เจ็ดกับคดีผู้ต้องสงสัยที่มองไม่เห็นตอนแรกและตอนจบ ถ้าทุกคนชอบและอยากเป็นกำลังใจให้เรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปสนุกๆที่ช่องของเราจะนำมาให้ชมในอนาคต แล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ